ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengนะครับเราก็อยู่กับ map รถอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำคลิปอาคลิปอะไรดีนะเดี๋ยวผมคิดก่อน อันนี้คือแบบ real ๆ real ๆเลยนะทุกคน real ๆเลยอ่าปกติผมชอบแข่งรถใช่ไหมครับ สนามหนึ่งนะทุกคนมันต้องการใช้แบบรถต้นดีๆนะครับ แล้วผมมีแล้วผมเอ้ยแล้วผมก็เจอรถต้นดีๆนะทุกคน มันคือรถ R ไฟฟ้านั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ รถไฟฟ้ามันมีราคา ห้า ล้าน แล้วก็ราคาประมาณแสนนิดๆก็มีนะครับ เอาไว้แข่งสนามต้นดีๆนะครับเอาแบบสนามแรกนะ มันเอาไว้แข่งสนามแรกอย่างเดียวนะครับ สนามอื่นไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้แข่งนะ สนามอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่ารุ่นไหน รถไฟฟ้านั่นเองครับทุกคน อันนี้นั่งได้สี่คนนะ เห็นปะ หนึ่งจุดเก้า วินาทีแล้วสังเกตตรงนี้นะครับ ต้นดีๆคือตรงนี้นะครับ ต้นดีๆเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันคือรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ อันนี้ราคาห้าล้านห้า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 เลยนะ ดูดิ ดูราคาดิโคตรโหดเลยหัวล้อเลยอะราคาเหมือนหัวล้อเลยอะทุกคน <laughs> ราคาของรถอาไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทุกคนชนะทุกคันเลยสนามแรกนะเฉพาะสนามแรกนะ พี่ว่ารถคันเนี้ยชนะทุกคันเลยนะ พี่ว่านะมันเป็นรถไฟฟ้า แล้วก็ หนึ่งจุดแปด วินาทีนะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรว้าวอ่ะทุกคนใครแบบนักแข่งสนามแรกเนาะเจ้ารถคันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะทุกคนไปไปดูเลยดีกว่า แล้วพี่จะซื้อเลยแล้วกันนะทุกคน พี่ซื้อเลยแล้วกัน ปิ้งซื้อแล้วนะครับ พี่ซื้อไปแล้ว ต้นมันดีแค่ไหนนะครับ ทุกคนต้นมันจะดีแค่ไหนนะอ่าเราซื้อมาแล้วนะครับ นี่โอ้โหต้นต้นดีมากทุกคน ว้าว ต้นดีมากนะครับ ต้นดีมากเลย แต่เบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ต้นน่ะดีดี ดูภายในแบบในเบาะดิทุกคนเน็ตโคตรหล่อรถไฟฟ้าโคตรหล่ออ่ะทุกคนดูดินั่งได้สี่คนนะครับรถไฟฟ้า และจะดูดูของแต่งนี้ว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับ เครื่องเครื่องเก้าหมื่นสี่นะทุกคนแล้วก็เบรกหมื่นห้ามันไม่มีอะไรนะคุ้นๆเหมือนอะไรหายไป เหมือนอะไรหายไปอ่ะ เหมือนเทอร์โบป่ะ เทอร์โบเทอร์โบหายทุกคนใช่ปะมันมีรูปเทอร์โบอยู่ในปกติใช่ปะนี่ประมาณนี้นะครับเจ้ารถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปรอไปลองแข่งสนามหนึ่งดิว่ามีใครจะแข่งลองเลยดิลองเลยลองดิมาดิ ลองเลย <laughs> เราทำการลองเลยดีกว่าทุกคนจะได้กี่วินาทีอันนี้ไม่แน่ใจว่ารถอะไรมันหายตัวทุกคนพี่ไม่ พี่ไม่รู้ว่ารถอะไรอ่ะ อันนี้คือเดิมๆนะย้ำว่าเดิมๆนะครับพี่ไม่ได้แต่งเครื่องนะ เดี๋ยวพี่ว่าจะรอรอซื้อรถอ่าเจ้าราคาห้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 านะครับผมเจ้าไอเนี่ยรถไฟฟ้าเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ พี่เก็บตังค์อีกนิดนึงอุ้ยไม่อีกนิดหรอกตั้งเยอะ <laughs> มาลองเลยทุกคน ว่าเป็นยังไง กี่วินาทีไปเลยสนามแรก สนามแรกไปเลยไปเลยจ้า ไปเลยจ้าทุกคน อันนี้ขนาดเดิมๆนะครับขนาดเดิมๆนะ อุ้ย ได้ แปดจุดหนึ่ง นะครับได้ แปดจุดหนึ่ง วินาทีอันนี้คือพี่ยังไม่แต่งเครื่องนะทุกคนโคตรเท่หล่อจ้าบ smart dog เลยอันนี้คือแบบรถที่แบบ ต้นดีๆนะครับต้นดีๆเลยครับต้นดีๆเลยอะเอาไว้แข่งสนามแรกนะเหมือนเฉพาะเอาไว้แข่งสนามแรกอย่างเดียวนะทุกคน ประมาณนี้นะครับรถคร่าวๆนะครับรถไฟฟ้านะทุกคนเห็นปะมันได้สองแปดสองนะครับผมความเร็วนะครับประมาณนี้นะครับ ถามถามว่าพี่ครับขายคืนยังไงให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำการขายได้เลยนะเห็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยถ้าไม่อยู่ในสิบนาทีเราขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเห็นปะ ได้เรียบร้อยแล้วครับเงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้นะครับคลิปคร่าวๆของรถไฟฟ้านะครับ ของรถที่แบบ อันนี้คือคลิปคร่าวๆของแบบอ่า รถต้นดีๆนะครับเอาย้ำว่าต้นดีๆดีกว่าต้นดีๆเอาไว้แข่งสนามแรกนะครับสนามนี้นั่นเองนะเอาไว้แข่งแบบสนามแข่งขันแรกนั่นเองนะครับผมสนามนี้นะครับรถไฟฟ้าโคตรดีนะครับ หนึ่งจุดเก้า วินาทีแสนเก้านะครับผมหรือว่าจะซื้อ หนึ่งจุดแปด วินาทีแต่ห้าล้านห้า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 นั่นเองนะครับทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็อยากให้มีคลิปอีกก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามกดให้ด้วยเด้อทุกคนเดี๋ยวจะมีคลิปมาใหม่อีกเรื่อยๆนะครับผมย้ำว่ามีเรื่อยๆเลยอยากให้ทำคลิปอ่าอะไรต่อลองคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่ารถยี่ห้อไหนก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบายครับวันนี้ see you ครับบ๊ายบาย
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงเรือคืน Baby get you off my life sweetheart do you know?